สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้อยู่ช่องดีเทคกับเกม Resortopia แล้วทุกคนวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการรับ skin นะคะรีสอร์ทอ่าที่เป็นอันนี้นะคะ Blooming Flower นะคะ อันนี้ได้มาจาก Leaderboard Reward มันคืออะไร วันนี้หนูจะทำให้ดูค่ะทุกคนค่ะตอนแรกหนูเล่นมานะคะ หนูก็ยังไม่ได้ตัวนี้หรอกเพิ่งจะมารู้ทีหลังว่าทำยังไงนะคะ เหมือนกันเหมือนกันกับทุกคนนะคะ โอเค อย่างแรกเลย ทุกคนต้องมีเทียนประมาณเอ่อหกสิบถึงเจ็ดสิบเล่มก่อนนะคะ ถึงจะปลดล็อกตัวนี้ค่ะ leaderboard นะคะ ตรงนี้ก็จะมีชื่อเรานะคะ แล้วก็มีเทียนที่เรามีนะคะ แล้วก็มีตรงนี้ค่ะ คือ complete the task to increase manager star rating คือเราจะทำภารกิจเพื่อที่จะได้ดาวมานะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะทำให้ได้ skin โอเค เริ่มเลยนะคะ ก็กด view task ได้เลยนะคะโอเคก็ task อันแรกนะคะ เขาบอกว่าให้ให้ได้รับคุกกี้ หนึ่งหมื่น คุกกี้นะคะ แล้วกด confirm ไป มันจะมีเวลานะคะ ถอยหลังนะคะ หก ชั่วโมง เนี่ย หก ชั่วโมงนะคะ เราต้องทำให้ได้นะคะ ซึ่งก็ไม่ยากเย็นอะไรนะคะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูจะให้ดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ดูน้องหนูตัวเดียวจบเลยนะเนี่ย ได้หมื่นคุกกี้ โอเค พอเห็นจุดแดงแล้วนะคะ แล้วกดเข้าไปดูเลยนะคะว่า task เราน่าจะเสร็จแล้ว แล้วก็กดเคลมรับเงินนะคะ สามพัน ทีนี้เราได้หนึ่งดาวใช่ไหมคะ แล้วก็กดรับนะคะ ก็จะได้เพิ่มมาอีกด้วย อันนี้ได้ลูกอมด้วยนะทุกคน ทำดีมาก ถ้าใครยังไม่ทำรีบทำนะคะ โอเค มาดู task ดาวที่สองนะคะ เอาให้เรากดนะคะ แขกให้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โอเค แล้วก็ confirm ไปนะคะ โอเคนะคะ เราก็คลิกนะคะ น้องแขกได้ น้องแขกอะไรวะ น้องคุกกี้ ได้เอ่อร้อยสิบคนแล้วนะคะ แล้วกดนะคะ รับของนะคะ โอเค ขั้นต่อไปนะคะ ก็คือเราได้เป็นอันดับหนึ่งของ leaderboard นี้นะทุกคน อ่า อย่างเช่นตอนนี้เราอยู่ที่ สามเจ็ดห้า เทียนใช่ไหมคะ แล้วคนที่อยู่ที่หนึ่งเนี่ยก็คือ Lazy Squeaky นะคะ สี่เจ็ดสี่ เทียน เราต้องให้ได้มากกว่าเขานะคะ เป็นอันดับหนึ่ง แล้วเราก็จะได้รับนะคะไอตัว skin นี้มานะทุกคน โอเคอ่ะเสร็จแล้วหนูจะให้ดูนะคะ โอเค งั้นไปดูตอนที่หนูได้แล้วแล้วกันนะคะ โอ้ยในที่สุดนะคะทุกคนก็ได้ที่หนึ่งสักทีนะคะไอคนชื่อเทปไททันเนี่ย หนูสู้กับมันมานานมากนะคะ สี่แปดศูนย์เป็น ห้าร้อย กว่า โอ้ my god ใช้เวลานานมากนะทุกคน โอเค แล้วก็รับนะคะชุดอันนี้มานะจ๊ะผ่านสักที โอ้ตายใช้เวลานานมากแข่งกันอยู่สองคนนะคะได้ชุดเลยสวยดีนะคะชุดนี้ อันนี้คือดาวที่สามใช่ไหมอ่าให้ได้รับเงินแสนหนึ่งโอ้ my god ได้เลยจ้า โอเคนะคะ ดาวที่สามได้แล้วคลิปนี้นะคะ ถ้าใครไม่กดไลค์นะคะ ให้หนูหนูเสียใจมากนะทุกคนใช้เวลานานมากนะคะ มาได้ดาวที่สามแล้วนะคะ โอเค แสนคุกกี้ปริ้งนะคะดาวที่สามดาวที่สี่นะคะให้เป็นที่หนึ่งในนี้นะคะทุกคนโอเคอันนี้หนูคิดว่า นะคะที่หนึ่ง แปดร้อยกว่าเนี่ยหนูขออภัยนะทุกคนเอาเป็นว่าอันนี้นะคะวิธีได้นะคะ skin นี้ก็คือต้องแซงหน้าคนที่อยู่ด้านบนสุดนะคะแปดร้อยหกสิบสองหนูก็ต้องได้ประมาณเก้าร้อยอะไรเงี้ยนะคะก็จะได้น้อง skin บ้านนี้มานะคะสวยมากนะคะตัวนี้เดี๋ยวหนูจะให้ไปดู skin นี้ในโรงแรมหลักของหนูแล้วกันนะโอเคไปดูกันค่ะโอเคแล้วค่ะทุกคนและนี่คือเอ่อฝนตกอะไรเนี่ย <laughs> และนี่คือ skin นะคะที่จะได้รับหลังจากที่เรานะคะเป็นที่หนึ่งนะคะแล้วนะคะทุกคนอันนี้เป็นโรงแรมหลักของหนูนะคะก็จะได้เป็นที่หนึ่งอยู่ตลอดแบบนี้นะคะจะได้เป็นสีดาวนะคะก็จะได้ skin นี้มานะคะนี่ทุกคนโอเคสวยไหมนะคะอ่ะแล้วก็ไอ้ดาวที่ห้าเนี่ยเขายังไม่บอกนะคะว่าจะเป็นอะไรนะคะก็ coming soon ตามที่เขาบอกเลยค่ะโอเคทุกคนนะคลิปนี้ขอจบไปกับฉากสวยๆนะคะ skin ซากุระนะคะ Blooming Flower นะคะใช่ไหมใช่ไหม Blooming Flower นะคะโอเคนะคะสวยมากนะคะได้มาแบบฟรีๆไม่ต้องเสียลูกอมเลยนะคะโอเคถ้าใครชอบนะคะขอคนละหนึ่งไลค์นะคะหนึ่ง subscribe นะทุกคนนะคะหนูก็มาเจาะลึกให้แล้วนะแก้ปัญหาแล้วนะคะทุกคนโอเคไว้เจอกัน อี พี หน้าใครมีคำถามใต้คอมเมนต์ค่ะบ๊ายบาย